เช้าแล้วครับเก็บกับดักหนูของเรากันครับเช้านี้ ทั้งเหยื่อออย ทั้งเหยื่อออยแล้วก็เหยื่อขี้ใต้ครับ <coughs> เหยื่อออย สลับกับเหยื่อขี้ใต้ครับฉีดด้วยลั่นทุ่งสูตรสามครับสลับกันไป ฝนตกฝนมันรินครับหนูจะออกหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับ ลั่นทุ่งสูตรสาม เดี๋ยวไปดูกันครับ จะ <laughs> ได้ผลงานหรือเปล่า รอยกัดสวยๆหลายจุดหลายที่เลยครับ หนูครัวครับ ดูช่องมันวิ่งครับ นี่นี่ ช่องวิ่งเลื่อมเลยครับหนูครัว ฝนตกหนูจะออกหากินไหมเนาะ ไม่ใช่เก็บกาปอกแล้วมากินข้าวหมดซะละ ล้อมจุดนี้ไว้ครับหลายหลังเลย ที่ใต้ก็ไม่ทำงานครับ โหฝนตกใส่เปียกหมดเลย ที่ใต้ก็ไม่ทำงาน ข้าวไม่กินที่ใต้ไม่กิน หรือกินอะไรครับเจ้านาย โอ้โหโดนนะครับหลังนี้ นู่นครับ นู่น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  โคโลอยู่นู่นนะ หนูครัวแล้วมั้งน่ะ โอ้โห โดนหลังรีวิวเมื่อวานเลยครับ เอ้า ทำไมเชือกหลุดได้อยู่เนี่ย โดนหลังรีวิวเมื่อวานเลยครับนี่รอยกัด หนูครัวใหญ่ นี่ครับ ใหญ่เต็มวัยแล้วรุ่นนี้ รอยกัดสองฝักข้างครับ แหวกใส่ตรงนี้เลย มาแล้ว มาแล้วหนึ่ง ดูดูครับ รอยกัดสดๆเลยดู นี่ครับ นี่รอยกัดใหม่ๆเลยครับนู่นนะ นู่นนะ นู่นนะ อยู่ในเงานะครับดูครับโอ้โหหลักฐาน ดูครับกัดเป็นกองเลยดูท่านผู้ชมเลย นี่แย่ไปให้ดูครับแป๊บหนึ่งนู่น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  รอยกัดสดๆ อะไรอ่ะโอ้โดนอีกแล้ว <laughs> รอยกัดสดๆครับ นู่นนู่น เหยื่ออมตะครับเหยื่ออมตะ สูตรอมตะ โอ้ยดูอย่างอ้วนเลยครับ นี่ครับ อ้วนตันตักเลย ของนวลๆครับขนออกมาแบบนี้ไม่ต้องสืบหนูป่าอ้อย เอาแล้วเอาแล้ว มีอาการครับมีอาการ ขี้ใต้สองหลังไม่เข้า โอ้โหมาเข้าเหยื่ออ่อย ว่าแล้วทำไมขี้ใต้ไม่เข้า เป็นเขานี่เอง หนูครัวครับโอ้โหยังใหญ่เลยตัวนี้ หนูครัวหนูพุกเล็ก โอ้โห เต็มวัยแล้วครับเนี่ยหนูพุกเล็ก หนูครัว ว่าสามหลังขี้ใต้สองหลังไม่เข้าเลยครับ มาโดนเหยื่ออ่อย ปางงาง เหยื่ออ่อยครับไม่โดนนู่นนะ หลังนี้หรือเปล่าใส่ไว้ข้างรูครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอาการครับ มาแล้วหนูใหญ่ ขี้ใต้ทำงานนะครับนี่นี่ มีรูอยู่แถวนี้ครับนี่ รูเก่าๆ แต่ทางมันเลื่อมผิดปกติครับ นู่นไง โดนแล้วขี้ใต้ ไอ้แผงมาแล้วครับไอ้แผง <laughs> เขาเก็บกันครับรกมากเลยแถวนี้ มาจนได้ครับขี้ใต้ นึกว่าจะไม่ทำงานซะแล้ว ขี้ใต้กับลั่นทุ่งสูตรสามครับไอ้ย่า นี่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  แจ๋วไปเลย หนูครัวเจาะเป็นรูหมดเลยครับเนี่ย เมื่อวานมาถึงนี่มันมืดแล้วเนาะ กลับจะหมดแล้วครับเหลือแต่กลับเก่ากลับสามสี่ปีที่แล้วครับเนี่ย กลับมันอ่อนครับ ก็เลยเลือกเอาตัวแข็งที่สุดมาใส่หนูใหญ่ตรงนี้ครับมาจริงๆครับได้ผลจริงๆ อยู่ไหนเนาะกลับเรา เห็นแต่ช่องเดินครับนะ เดินอยู่ใต้พุ่มไม้นะครับเนี่ย จะเดินเป็นช่องเลื่อมหมดเลยครับ เดินเกือบเหยียบกับดักครับนี่นี่ เห็นแต่เชือกครับ กับดักไม่อยู่แล้วครับนี่ กับดักไม่อยู่ที่ครับ เอาเอาเอา เอาท่านผู้ชม ดูครับดูดูดู อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วขี้ใต้ครับสูตรสามเห็นช่องผิดปกติครับจัดเลย โอ้ขี้ใต้ก็เด่นไปนู่น โอ้โหท่านผู้ชมเว้ย ตัวนี้ครับ อย่างใหญ่เลยตัวนี้ ไม่โลก็เกือบครับตัวนี้ <laughs> กลับอ่อนๆ กลับอ่อนๆก็อยู่ครับกลับเก่า เจ๋วไปเลย ช่องเดินที่สวยแบบนี้ครับโอ้โห ตั้งความหวังไว้สูงก็ได้หวังเลยครับ สองหลังติดโอ้หนูใหญ่ทั้งคู่เลยครับเนี่ย เฮ้ย ขับลั่นครับ เอา หนูไปไหนอะ ขับลั่นหนูไม่มี โอ้โห อะไรกันนี่ กับลั่นไม่มีหนู หนูครัวแน่นอนครับรอยกัดแบบนี้ครับ พลาดไปได้ เสียเวลาหากับดักหลายอันเลยครับโอ้ ไม่ได้ทำหมายไว้ครับ เหยื่ออ่อยก็ทำงานดีครับในป่าอ้อย นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นห้านิ้วครับ กับดักจิ๋วห้านิ้วโมดิฟายแล้ว สำหรับหนูครัวครับหนูหนูครัวหนูพุกเล็กอะไรพวกนี้ครับเนี่ย ใส่กับเหยื่ออ่อยครับห้านิ้วก็พอครับ โอ้ตัวสวยเลยครับดู นี่ก็หนูครัวหนูครัว ใหญ่เต็มวัยทั้งนั้นเลยครับเนี่ย หกตัว นี่ ขีดใต้ครับสูตรสามครับ จัดหนูใหญ่มาแล้วสองตัว ไหนอะ สูตรสามผมไปไหนโอ้โหกระเด็นไปนู่น นี่ครับ สูตรสามสองตัวเลยครับ เห็นรอยอันนี้เจอรูอันนี้เจอทางเดินเป็นโพรงใหญ่ๆเนาะ โอ้ไม่ผิดหวังครับขนาดตัวมัน นี่ครับ แจ๋วไปเลยแบบนี้ โอเคครับ <laughs> สองสี่หกแปดโอ้โห เฮ้ยได้ถึงแปดตัวใช่เหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ สาม สี่ หกแปดสิบสิบสามโอ้โห กับดักสิบสามหลังครับแปดตัว